สวัสดีค่ะ แพลจากวัสดุนิยมนะคะ ตอนนี้นะคะแพลอยู่ที่งานบ้านและสวนแฟร์ค่ะ ในตอนนี้นะคะ ถ้าเราพูดถึงแบรนด์ที่เป็นผู้นำเรื่องบ้านสำเร็จรูปนะคะ จะเป็นแบรนด์อะไรไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากแบรนด์ Boxmodi นะคะ หลายๆ คนนะคะอาจจะคุ้นชื่อแบรนด์นี้อยู่แล้ว เพราะว่าแบรนด์นี้นะคะเขาเป็นผู้นำเรื่องบ้านสำเร็จรูปค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะแพรจะพาทุกท่านไปชมบูธค่ะ ว่าเขาตกแต่งยังไงภายนอกภายในเป็นยังไงบ้างนะคะ โดยบูธนี้นะคะก็เป็น partner กับทางวัสดุนิยมค่ะ โดยบูธของ Boxmodi นะคะ ใช้สินค้าของทางวัสดุนิยม มีทั้งไม้ผนังภายนอก แล้วก็ไม้ฝ้าค่ะ เป็นรุ่น เอ เอส เอ ค่ะ ซึ่งมีคุณสมบัติใช้ภายนอกได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ ที่เราเห็นอยู่ด้านบนนะคะ ก็คือไม้ผนัง เอ เอส เอ นะคะ นอกจากลายไม้สวยเหมือนไม้จริงนะคะ ยังทนแดดทนฝนไม่ซีดจาง และที่สำคัญไม่บวมน้ำแล้วก็ไม่เป็นเชื้อราด้วยค่ะ นอกจากไม้ผนังภายนอกนะคะ ยังมีไม้ฝ้าค่ะ ถูกเคลือบพิเศษด้วยเทคโนโลยี Co-extrusion ค่ะทำให้ปกป้องรอยขีดข่วนรอบด้าน สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ และไม่มีสารฟอร์มาลดีไฮด์ค่ะ ปลอดภัยทั้งคนและสัตว์เลี้ยงค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาบ้านสำเร็จรูปที่ทั้งสวยดีไซน์ครบ ฟังก์ชันครบ ก็สามารถมาที่ Boxmodi ได้เลยค่ะ มาได้ที่งานบ้านและสวนแฟร์นะคะ และใครที่อยากจะเห็นไม้เทียมของวัสดุนิยมนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่โชว์รูมของวัสดุนิยมได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แพลต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ แล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าแพลจะพาไปชมไอเดียบ้านใหม่ๆนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย